มีเรื่องแบบว่ามีแดนเซอร์ในเมืองจีนนะคะเขาโดนจอยักษ์ล้มทับลงมากลางคอนเสิร์ต
ค่ะ
ให้อารมณ์แบบบ้านเรา2-3 วันที่ผ่านมาก็จะมีข่าวอะไรนะ
อ่าทางด่วนมีคาน
ทางด่วน คานทางด่วนหล่นลงมาทับรถเหมือนกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าอาการหนักนะถึงขั้นอัมพาตเลย
อื
ก็มันก็เรียกว่าแบบคือมันมีคอนเสิร์ตอะค่ะเขาบอกว่าเป็นของห้องบอยแบนด์ฮ่องกงค่ะชื่อวงมิลเลอร์
ม ค่ะของวง ค่ะ อ่า
ก็ร่วงลงมาแล้วก็แบบกระแทกเข้าไปที่ศีรษะแดนเซอร์ กำลังอยู่บนเวทีเลยเพราะฉะนั้นเขา
โอ้
บอกพยายามจะช่วยเหลือกันเลยแต่เขาบอกมีคนได้รับบาดเจ็บประมาณ2คนใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
คราวนี้พอนำส่งโรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกว่า เหมือนกับเรียกว่ายังไงเดียก็อาการหนักอะแหละ
อ่ากระดูกสันหลังส่วนคอเจ็บมันคือช่วงนั้นใช่ไหมคะ
แล้วบอก แล้ว ใช่แต่ว่าที่ถามว่ามันเป็นเรื่องต้องพูดกันเพราะว่าลองคิดดูดิว่ามันกำลังแสดงคอนเสิร์ต
แล้วเราที่กำลังกรี๊ดศิลปินของเราบนเวที
ใช่แล้วอยู่ๆก็มีแบบจอหล่นทับลงมาแล้วก็มีคน้เจ็บนะมันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาใช่ไหมคะคราวนี้เขาก็บอกว่า
โอ อ่าค่ะ
เขาเนี่ย อาจจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
อื
หลังจากที่เขาทำการผ่าตัดไปนานกว่า8ชั่วโมง
ม
เขาก็บอกว่าแพทย์ก็ทำให้แบบอาการเหมือนจะดีขึ้น
อืมแต่เขาบอกว่า
แต่เขาก็บอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นอัมพาตอยู่ดีก็ต้องมารอดูว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ไหม
อืมอืม
แล้วก็เส้นประสาทเขาจะกลับมา
ใช่เพราะช่วง
ใช่หายปกติได้ไหมคือเส้นประสาทที่มันฟื้นตัวได้แต่ก็ต้องรอระยะเวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจจะต้องผ่านการทำกายภาพอะไรช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วเหมือนช่วงแบบสันหลังคอช่วงนี้มันเป็นแบบจุดรวมของเส้นประสาทเหมือนกัน
ก็เรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนใจสำหรับแบบว่าแฟน
แฟนที่กำลังแฟนคลับที่กำลังไปดู
กำลังดูแฟนคลับที่กำลังดูใช่แล้วทุกคนก็อาจจะดูเป็นห่วงด้วยเพราะมันเหมือนเป็นภาพต่อหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โห
ก็เป็นเรื่องแบบ
อันตรายมากเลยค่ะ
น่ากลัว